สวัสดีครับพี่วันนี้มาแนะนำเครื่องพ่นยานะครับแบบประกอบขึ้นเองนะประกอบขึ้นเองเพราะว่าหลายท่านอยากได้เครื่องพ่นยาในราคาประหยัด ราคาถูกแล้วก็เครื่องที่มันเป็นญี่ปุ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราก็เอาคาวาซากินะฮะมือสองญี่ปุ่นใส่ให้ บวกกับปั๊มแปดศูนย์แปดทองเหลืองแท้มือหนึ่งนะแล้วก็ถังยี่สิบห้าลิตรนะครับแล้วก็ใส่เอ่อด้ามพ่นเป็นหัวเทอร์โบ ขนาดฟุตหนึ่งให้นะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะขายถูกเอานะครับเพราะว่าน่าจะเอาใจพี่ๆ เอฟ ซี ที่ที่อยากได้ อยากได้เครื่องพ่นยาแบบราคาประหยัดแต่ว่าเครื่องยนต์มันทนหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้เครื่องเครื่องกับปั๊มอะทนแล้วแหละเพราะว่าเป็นเป็น ญี่ปุ่นแล้วก็ปั๊มเป็นทองเหลืองแท้ด้วยนะครับสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ ครับดันขึ้นเปิด ดันลงล่างปิดดันขึ้นเปิด ดึงเบาๆนะครับ เดี๋ยวลองเร่งดู เร่งดู นี่ไทย พ่นเก่า มือสอง ก็ค่อนข้างแรงดีนะ เนี่ยรถเนี่ย สบายสบาย เดินเบาก็นิ่มๆนิ่มๆ อันนี้ใส่ซียอยให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ซียอยให้ด้วย ปืนมันก็จะสวิงได้แบบนี้ ดับเครื่อง อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นคือเอาเท่าไหร่ดีนี่ นะครับ <coughs> สักสามพันห้าเนาะรวมส่งเนาะ สามพันห้ารวมส่งนะครับก็น่าจะ ราคาไม่แพงมากเลยนะ ไม่แพงเลย ปั๊มแท้เครื่องแท้มือสองถังใหม่ ด้าม พ่นยาทองเหลืองแท้อีกใหม่อีกนะครับก็สามพันห้ารวมส่งนะครับพี่เผื่อใครมีมุม นะครับที่บางทีเราจะซื้อ ญี่ปุ่นเต็มตัวเลยมันก็ หมื่นกว่าบาท มาเทนก็แปดพันหก นะครับ จีนเลยก็สองพันกว่า แต่เนี่ยประกอบขึ้นให้ใหม่เลยก็ สามพันห้าเนาะราคาเหมาะสมละนะครับใครที่ชื่นชอบก็ ลองดูนะครับ ถ้ามีเก็บปลายทางนะครับตัวนี้เก็บปลายทางน่าจะเพิ่มสองร้อย นะครับถ้าเกิดโอนเลยก็ สามพันห้าร้อย บาทนะครับมีประกันให้นะครับหนึ่งร้อยวันแล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสวัสดีครับ